โอ้
โอ้โห
อืม
โอ้ จึงจึงก็ใส่น้ำเลย ตัวกลางนั่นนะ ไหนไม่มีอย่างหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอามามาไม่ได้กินนะวะนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันที่บ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมมาวันนี้ผมได้ของเด็ดมานี่ปึ๊บโอ้โห คอเป็ดหัวเป็ดปากเป็ดครบหมดเลยครับผมนี่หนักนะครับเนี่ยอของเด็ดเลยครับวันนี้ไปเดี๋ยวเรานำไปหาพ่อนะ ไม่รู้ว่าพ่อจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันพ่อ พ่อ เอาอยู่ข้างล่างเหรอ
โอ้รักไทยนี่นี่มาเจ้าหน่อยนี่
เช้าหน่อยวันนี้
เออ
เฮ้ยทำอะไรพ่อ
ที่ไม่ถูกนะกะ
แกไม่ทัว
ไม่ถูก
นี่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 
เอาอย่างมาน่ะ
ดูดู
ยังอ่ะ
ดูใกล้ๆดูใกล้
โอ้
ๆเอ๊ะ
คอเป็ด
คอเป็ดคอเป็ด
โอ้โหนักขนาดนักปึกเลยอ่ะหลายรูนี่
อุ้ย หนัก พ่อพ่อมาวางนี่หน่อยมันโดนแดดมองไม่ค่อยเห็นนี่
ไหน โอ
คอเป็ดครับผม
้ โหนักขนาดกี่รูเนี่ย
อ่าสองโล
เออประมาณนักปึกรูนี่
พ่อจับดูตรงนี้ผมว่าเนื้อมันเยอะนะเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อเยอะขนาดเนาะ
เออเห็นไหม มีเนื้อมีหนังเลยอะ
โอ้เนื้อหนัง
ทำอะไรกินดีอะ
คอเปียดเนี่ยหลายๆอย่างนะคู่ตูมอบย่างได้หมดอ่ะเนี่ย
ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดอ่ะหลายอย่างนะเนี่ย
เมนูอะไรดีอะ
แค่อยากยัง
เอาแล้วแต่พ่อเลย
ฮะ
ทำอะไรดี
ปวดหูละ
ฮะ
คิดว่าแกงกลาง
ฮะ
แกงกลาง
ได้เหรอพ่อ
ไรกะช่วงไรเลย
แกงกระด้างคอเป็ด
เออแกงกลางคอเปียด
อ๋อเออแปลกดีครับวันนั้นเราแกงกระด้างหัวหมูอันนี้อันนี้ถือว่าแกงกระด้างหัวเป็ดแล้วกัน
เอาเลย <laughs> เนี่ย เออหัวเป็ดเอาเลยเอาเลย
<laughs> เอ้ยแปลกดีครับ
เปียกเอา
แกงกระด้างหัวเป็ด
อร่อยนี่นอนนี่
ถ้ามันเป็นหน้าหนาวมันเอาอะไรมาทำแกงกระด้างก็ได้เนาะอ๋อ
ไรกะไรกะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะธรรมชาติ
โอเคโอเคได้เมนูแล้วครับผม
โอ้เอาเลยแกงกลางคอเปียดเลยอะเท้าเท้าหมอต้องเอากระดูกออกนะ
เลาะเนื้อออกเหรอ
โล่โล่เนื้อออกอะปรุงก่อนกะปรุงปรุงเปื่อยแล้วก็
อ๋อ โอ้โหแค่หนังนี่ก็เยอะแล้ว โอ
โอ้โห้
ย
โห
เริ่มทำเครื่องแกงกระด้าง
เนี่ย
เริ่มจากพริก พริกแห้งแช่น้ำครับผม
โอ้ เดี๋ยวก่อน ต่อไปหอมแดงหอมขาวใส่ลงไปแล้วครับ ขิงด้วยนะครับ
สามอย่างเนาะ
สามอย่าง
โขลกเลยครับ
อุ้ย ใส่กะปิหน่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยดูสีสันดิ
นี่ครับใส่หม้อลงไปนะครับ
ใส่อะไรใส่ลงหม้อใส่ลงหม้อ
ใส่ลงหม้อใส่ลงหม้อ <laughs> ใส่ลงหม้อเลย
<laughs> ใส่หม้อลงไป ไอ้คือคลุกกับเป็ดอย่างนี้เลยเนาะไม่ได้เอาไปผัดนะครับ
เนี่ย สักไข่นะครับ มะเขือส้ม เกลือนะครับ ชูรส ครับผงขมิ้นครับ
ปิดท้ายด้วยผงขมิ้นครับผม ต่อไป
คลุกเข้ากันนะครับ
คลุกเข้ากัน วันนี้ไม่ใส่น้ำมันหรอวะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็ดมันมันอยู่แล้ว
อืมเปียกมันเดียว
โอ้นี่คือคลุกในหม้ออย่างนี้เลยครับผมคลุกให้เข้ากันครับ
นี่ครับคลุกเข้ากันนะครับผมนะประมาณนี้ครับตั้งบนไฟแล้วครับเอาละครับกระทะลงเตาแล้วครับผม
ตุบตุบตับตับเดี๋ยวเรามาคนเนาะ
นี่
โอ้ไฟแรงครับคนหน่อย โน่ ไม่ชอบซิ่วๆเลย
<laughs> นี่แหละ จึงจึงกดใส่น้ำเลย
ครับ
ตัวสางแล้วนะ
โอ้แค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้วเนี่ย
อืมหอมแล้ว
โอ้ โอ้นี่น้ำมันหรือเปล่าพ่อ
ฮะ
น้ำมันออกมั้งน่ะ
มันเป็นน้ำน้ำเปียกนะจ๊ะ
น้ำเป็ดเหรอ
อืมน้ำเนื้อของมันนิดหน่อยอยู่จำเนื้อกินได้ใช่ไหมก็เดี๋ยวแบบทุกอือ
เออจริงๆกิน กินอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย
ได้นะเนี่ย
แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นแกงกระด้างครับเราไม่กิน
อย่างกันนะ ต่อไปใส่น้ำนะครับ
อืม จะตุ๋นจะต้มน้ำไปก่อนให้เปื่อยเลยนะครับ
โอ้ ท่อ
โอ้ดูสีดิสีน่ากินเลย
โอ้ย
สองสามชั่วโมงเลยเนาะ
อืมประมาณนั้นแหละ
ต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยเอากระดูกออกครับผมโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับตอนเปื่อยนะครับผมกลิ่นนี้หอมมากคุณผู้ชมอันนี้เราต้มไปเพิ่มน้ำไปรอบสองรอบแล้วนะ
หอมไหม สองรอบ
เออสองรอบครับมามาเปิดดูกันเป็นยังไง
เอาละครับ
เนื้อเปื่อยหรือยัง
กลิ่นหอมขนาดนี้เอาละครับ
หอมเลยเอาเลยปึ๊บ
โอ
โอ้โห
้ โห
ลุยหมดครับดูกระดูกลุยหมดเลยนี่แหละที่เราจะทำแกงกระด้างได้แล้วเนาะเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
โอ้ เออไรไรไรจีละไรจีละ
นี่ไอ้ปากกระดูกก้างเอ้ยกระดูกมันอ่ะได้ลุยลุยหมดเลย
นี่ ก็เอาละนี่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็คัดเอาแต่เนื้อนะครับ
เอา
มามา
ไรละครับไรจีละครับผมเอาละครับเกียงกลางคอเป็ด
ได้แล้วได้แล้ว <laughs> หัวหัวเป็ด
โอ้โหเป็ด
นี่
นี่ครับโอ้โห นี่นี่เนื้อเนื้อคอเนี่ยนะ
โอ้ย เนื้อคอ
อืม
ต้องออกให้หมดเนาะ
ออกหมดกะคอเนี่ยนะ
ไปเอาเนื้อออกไงพ่อแล้วจะออกไงเนี่ย
โอ้ได้กะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่
มันร้อนมันร้อน
ส่วนกะ นี่นะ
เอาช้อนเขียว
ส่วนกะนี่นี่นี่
อืมนี่
นี่ เดี๋ยวนี่นี่
เอาแต่เนื้อนี่นี่เอาแต่เนื้ออย่างนี้โอ้โหร้อนร้อน
โอ้ ดอกคอหมดนะ
เขี่ยเอาเนื้อ กระดูกเอาออก
กระดูกออกก็เนื้อก็เนื้อ
มาเดี๋ยว เดี๋ยวเราคัดก่อนเอากระดูกออกแล้วก็เอาพวกตัวโครงตะไคร้เนี่ยจะออกหมดเลยเราจะเอาแต่น้ำกับไอเนื้อแล้วก็หนัง
อืมแน่น
แค่นี้เนาะ
นั่นแหละ
หัวมันนี่ก็เราจะแกะเอาสมองมัน
อืม
เนาะเอา
ใช่ใช่ใช่ลำหูพ่อง
อ่าเอาเอาที่กินได้อ่ะ
อืม
คัดเนื้ออย่างนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกัน นี่โอ้รวมเนื้อ
โอ้โหนี่หนังหนังนี่
นี่มีทั้งเนื้อทั้งหนังอันนี้ต้องใส่น้ำอีกไหมพ่อ
ใส่น้ำอีกหน่อยตั้งหน่อย
ตั้งตั้งตั้งอีกเนาะตั้งไฟอีกมา
อืมตั้งอีกอ่ะ
โหเยอะมากในหม้อนี้แล้วก็เหลือตรงนี้นะ แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้กระดูก
นั่นนั่นกระดูกกระดูกคอ
<laughs> เหลืออีกถ้วยหนึ่งเพราะว่าจะเอายำกินเย็นนี้อ่ะอันนี้ไว้ให้พ่ออุ้ยเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะเนี่ย
อืม เนื้อเนื้อคอนี่เยอะขนาดนั้นเนอะเนี่ยอันนี้ยำเลยชุดยอดอะไร
โอ้เนี่ย ยำจะยำเหมือนยำไก่อ่ะ
ฮะ อืมนั่นแหละ
ใส่พริกลาบอะไรอย่างนี้นะ
นี่ใส่น้ำมันไปหน่อย
อันนี้ต้มต่ออีกหน่อย ตั้งไฟจนแบบเดือดบุ๊กบุ๊กอย่างนี้แล้วก็คน
โอ้ย เอาละเนอะ
ฮะ
ของอร่อย
โอ้ใส่ใส่ของ
นี่
ของจริงอีกละ
เอานี่
พริกก็โอ้ใส่เป็นเม็ดอย่างนี้เลย
เห็นพี่นี่กะ โอ้
เดือดอีกแล้วครับผม
บุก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 ละไรละนี่
โอ้ นี่ เป็นไง
โธ่
เป็นไง
ไรละครับผมเรียบร้อยครับเอา
มาขั้นตอนต่อไปครับ
เฮ้ย เอาลงไปทางนี้
อืม นี่
อืม
เทใส่นี้ไว้ครับ นี่คือภาชนะที่จะเก็บนะครับ เก็บไว้อย่างนี้เลย
อืม
อันนี้มันจะเก็บความเย็นได้ดีครับ
เนี่ย
พรุ่งนี้ถ้าอากาศเย็นๆนะ คืนนี้เนาะ
คืนนี้กะ
คืนนี้อากาศเย็นๆครับ ความเย็นจะเข้าจากนี่ กระทะจากหม้อนี่ ลงไปหานี่จะเป็นแกงกระด้างนะครับ
สุดยอดเลย
รอดู รอดู
รอดูก่อน
จะแข็งหรือเปล่านี่ก็ยังต้องรอลุ้นนะครับ
เอาเอาไปวน วนห้างแล้วก็เผาทางไหน
อ๋อ
มาอยู่นี่
เอาไว้บนนี้จะนอนเฝ้าตรงนี้
เออไปบ้านนี้ นั่นไปทางนี้
เอาเก็บเลยไหมเอาขึ้นไปเลยไหมไปเออมามา
เอาขึ้นไปเลย ไปไว้ตู้เย็นก่อนตู้เย็นตู้เย็นบนพระ
ตู้เย็นเลยเหรอ
บนพระ
บนฟ้า เอาตู้เย็นบนฟ้า เอาข้างในหน่อย
อืมไม่กะ
พ่อต้องนอนเฝ้าใช่ไหมเนี่ย
นอนนอนเผากะ
ต้องนอนข้างนอกไหมพ่อ มันหายไหม
ฮะ ไม่เป็นไรนอนในหนาวหนาวไป
มันหนาว
นอนในเลยแหละ
เอาตองปีไหน งั้นพรุ่งนี้เจอกัน
มาพบเจอกันนะครับรอรอติดตามมันจะเป็นอย่างไร
ตอนเช้าเนาะ เออ
ผมก็มาห้าสิบห้าสิบนะ
ห้าสิบใช่ห้าสิบห้าสิบ
เออ
งั้นพรุ่งนี้เจอกัน
รอพบเจอกันนะครับ
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชม โอ้โหวันนี้หนาวมาก ดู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 ไอ้น้ำตองกล้วยมันมีมีไอออกด้วยนะไม่รู้มองเห็นไหมไปไปหาพ่อดีกว่าครับ พ่อ พ่อ มาแล้ว แข็งไหม
เออมานี่มานี่ก่อน
เอ้ยโอ้ยวันนี้วันวันนี้หนาวมากเลยนะพ่อ
มาก่อน ฮ่าสุดยอด
ผมว่ายังไงก็แข็งอ่ะหนาวกว่าทุกวันเลย
เออมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ขึ้นเลยดูขึ้นเลย
มาดูก่อน
อยู่อยู่ที่เดิมเหรอ
ฮะ
อยู่ที่เดิมเหรอ
เออเดี๋ยวไม่เอา
โอ้พ่อไว้ข้างนอก โอ้ข้างนอกนี่เย็นแน่นอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยเป็นยังไงครับ มามาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เอาปืนเด้อ
เอาไปเลยพ่อเดี๋ยวแดนปึ๊บ
นี่
โอ้แข็ง
ไปไหนอ่ะ
เห็นไหมครับแกงกระด้างคอเป็ดโอ้แข็งแข็งแข็ง
เออ โอ้ยอดเลยเนอะนี่มันตก
โอ้ นี่แน่นเลยแน่นเลยแน่นเลย
อืม หัวเนาะอ้าว
โอ้ยระวังว่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
ตก
ย
เนี่ยเอาที่มาตกอ๋อไหนไม่มีอย่างหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอามาหลุดมาไม่ได้กินนะวะนะ ถ้าเป็นแกงกระด้างขาดไม่ได้ก็คือ
เออนั่นแหละ
ผักชีครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
พ่อผักกาดมาด้วยผักตังโออันนี้ไว้กินกับแก้มไม่ใช่มั้ง
เอา เออกับเกี๊ยวนะเอากับเกี๊ยวเอา
นี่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 
โอ้โห
เป็นไงโอ้แข็งจริงแข็งจริง โอ้ เป็นแผ่นเลยเหรอ
โอ้โห ฮะ
โอ้ โอ้เป็นแผ่นเลย
แผ่นนกเนาะ โป้
โอ้โห
สุดยอดอะไร
สุดยอดครับ
ท่อ
อุ้ยเนื้อเป็นเส้นๆเลยพ่อแกงกระด้างหัวเป็ด
อืม โหเปียด
โอ้โหได้เรื่องนะเนี่ยแต่รสชาติเป็นไงต้องชิมนะ
อืมนี่นี่เป็นชิ้นที่นั้นในคอเนี่ย
กลืนน้ำลายแล้วครับหอม
โอ้ท่อ
เฮ้ยแต่แต่แกงกระด้างเนี่ยถ้าไม่ไปดมใกล้ๆมันจะไม่ได้กลิ่นเพราะมันเย็นเออตอนกินจะได้กลิ่นแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้กลิ่นอะไร
ตอนเรากินนะกะ อืม ไม่ไม่กิน
อืม
เอา
ไอเส้นๆนี่คือเนื้อนะเนี่ย อืมเป็นเส้นนี้เลย
โอ้โห
โอ้นี่
โอ้โหนี่หนู
นี่นี่เป็นเนื้อเน้นๆกับน้ำซุปมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อยากละ
หิวแล้วครับมาได้เวลาแล้วครับผม
เอาละครับหิวแล้วครับผมจิ้มแล้วครับนี่
เอาอันนี้ไม่มีกระดูกครับไม่ต้องกลัว
โอ้โหนี่กูละ
โอ้ยไม่หั่นไม่หั่นผักชีใส่เหรอ
มานะกลับเอากลับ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 
อ๋อโอเค กลับเอา
นี่นะครับ
นี่เอากระดูกของหมดแล้วครับ
โอ้โหลองจิ้มนะครับแกงกระด้างคอเปียดเอาแล้วครับ
หัวหัวหัวเป็ด
อืม
ทั้งหัวทั้งคอ เป็นไงครับ
อีกลางหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกลางอีกลางหม้อขนาดโอ้มัน
มันเหรอ
มันน่ะก็หวาน
เฮ้ยมีความหวานด้วยเหรอ
อืมความหวานด้วยนะแบบแบบเนื้อมันนั่นน่ะกลิ่นมันน่ะ
อ่า อืม
กลิ่นเปรี้ยนแบบนี้
อา
หอม่เครื่องเดียวใส่อะโปดโท มีกลิ่นขิงหน่อย
อ่ามีกลิ่นขิง
กลิ่นขิงในหอมขาวหอมกระเทียม
ครับ
โอ้ หม้อตรงนี้
เหมาะนะ
หม้อนะหม้อที่นะ โอ้ดู
กับข้าวข้าวเหนียวกุ้ย
โปดโท
แกงกระด้างต้องข้าวเหนียวครับโอ้ย
นี่
อืม
อืมอืม
อ่ากลืนน้ำลายตามไปแล้ว
สุดยอดเลยอะโอ้เขาท่าอยู่เนอะเขาท่านะ
เขาท่านะ
อืม
นี่
อืมเนี่ยนี่เป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่ะมันเนอะออกมันมันมันก็มันกลิ่น กลิ่นเสียปรุงเครื่องอ่ะ
อืม
อืม
มีกินเครื่องเนาะ
กลิ่นเครื่อง อืม
เมนูหน้าหนาวครับเข้ามากอันนี้สมัยก่อนนี่ได้กินแค่ช่วงหน้าหนาวครับ
อืม อืมนั่น
เพราะว่าอ่าไม่มีตู้เย็นไงสมัยนี้ใส่ตู้เย็นน่าจะได้
เนี่ย ช่วงช่วงหนาวๆเนี่ยมันมันหีบกินหีบทำกันเนี่ยมันแกงกะลางอ่ะ
กลัวมันหมด
กูมันหมดเวลามันเอาได้ละ
<laughs> กลัวหน้าหนาวหมดครับเราจะรีบกินรีบทำแล้ววันนี้อากาศเย็นมากถือว่าแบบดีเลยอ่ะ
อืม นี่เลยอ่ะอืม
อันนี้เป็นแกงกระด้างแบบธรรมชาตินะครับหากินยากนะถ้าไปซื้อแถวตลาดนี่บางทีเขาจะใส่พวกผงวุ้นอะไรให้มันแข็งอยู่นานนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเจอความร้อนนิดหน่อยเดี๋ยวก็ละลายละถ้าเป็นน้ำแกงครับ
ธรรมชาติ เนี่ย เนี่ยมันเปียกมันมาเหมือนกันเนาะธรรมชาติเนี่ยมันจะธรรมชาติมาเหมือนกัน
ใช่ อ่า
ถ้าใส่ตู้เย็นเนี่ยตอนเขาเอีย ตอนเขากินเข้าไปเนี่ยมันเย็นเขาเก่าเคี้ยวน่ะ
อ๋อ
อันนี้หมายเป็นยัง
ครับ
อ่ะ
อ๋อถ้าแช่เย็นมันจะเย็นเกิน
อืม อ่ะ
อืมอืม
อืม
มันจะเย็นเป็นน้ำแข็งไง
เขาจะว่าเขาร้อนๆเนี่ยปวดท้อสุดยอดเลยอ่ะ
มาอันนี้กินได้ยัง
มามามา
มา ก้านผักกาดหน่อย
อืม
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 มาครับ
เจ็บอืม
นี่ดูดู
อืม
อันนี้มีน้ำแกงนะน้ำซุปกับ เนื้อเนื้อคอเป็ดนะ
เนี่ย
เนื้อเนื้อเป็นเส้นเลยนะ
เนี่ย นี่เนี่ย
อืม เผ็ดนะพ่ออืม
สุดยอด
อ่ะมามาไปกินแล้วครับไม่ไหวแล้วโอ้โห
มาเลยมาเลยมาเลย
อืมขอชิมหน่อยกลิ่นนี้หอมเลยเนี่ย
อืม
โอ้ยพ่อแก่ทั้งสองชิ้นเลยเหรอ
อืม
<laughs> โอ้นุ่มเลย เฮ้ยก็ไม่ค่อยมีมันนะพ่อเราตักออกเหรอ
อืมปอกมันออกหน่อยซักออกละ
มา
นุ่มอยู่เนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ อืมเกินคาดเกินคาด อร่อยเลยพ่อ
อร่อย
อืม มันหอมคล้ายๆคั่วไก่เลยนะ
อืมเนี่ย
แล้วเป็นน้ำซุปอ่ะโอ้พ่อผมว่าใส่ใบแมงลักเข้าไปในหอมนะ
อืมไม่กินเนื้อลาไทยๆนะ
อืมอืม อร่อยเกินคาดครับ เนื้อคอเป็ดอ่ะมันจะเป็นเส้นๆหน่อย
อืมถ้า
เนื้อมันมีความอร่อยเยอะนะคอเป็ดเนี่ย
ถ้าตัวมีนั้นเอากระดูกออกมาหลายครับกินง่ายเอาง่าย
อืม ไม่มีไม่มีแบบกระดูกเลยเนี่ยอ๋อเนี่ยอ๋อดูดู
ได้หมดละ อืม
อืมอยากให้ทุกคนได้ชิมอ่ะ
หมดเลยแต่เวลาหน่อยแต่เขาตัวมาอ่ะ
อืม เออใช่ตอนต้มใช้เวลาหน่อยครับ
อืม
แล้วปล่อยไว้หนึ่งคืน
อืม
อืมกัดผักกาดทอดนี่อร่อยเมื่อก่อนผมไม่ค่อยกินดิบนะมาลองกินดูอร่อยเลยอ่ะ
จะขมมัน
อืมไม่ขม
มันชานะมันหวานด้วย
อืม อืมอืมอย่างพ่อบอกอ่ะอยากเผ็ดก็กัดเอา
อืม แม่ถ้าตำแต่เพราะเพชรกูก็มันไปหรอก
อืม อืมว่ะ อืมกับผักชี จริงๆถ้าเป็นหัวเป็นอะไรนี่ทำได้เยอะทำได้เลยเพราะ
เนี่ย
หัวปลาได้ไหม
ฝากอะไรล่ะ
ปลาแซลมอนนี่
อืมมันจะได้
แต่เราจะปรุงยังไงให้อร่อยเนาะ
เขาต้องปรุงอ่ะ
หัวปลาแซลมอนนี่หนังเยอะนะ
อืมหนังเยอะ
อืม
ได้กะช่วงช่วงหนาวๆอะไรหมดละ
กระด้างตีนไก่ได้หมดแล้วเนี่ย มันต้องมีหนังอะเนาะ
อืมหนังหน่อย
อืม โหสุดยอด อากาศ
อืมหวานเลย สมัยโบราณคนเฒ่าบอกไว้เจอก็ดีจื้ออยู่แล้ว
อืม
ผักกาดเนี่ย ตอนเขาเขาเขาเปียงเปียงนั่นหรอเขาตีวานจื้อมันลงดินอ่ะตอนวันตอนค่ำ
อืม
ตอนค่ำนั้นเป็นอย่างอี้มันหมักขม
เอาเหรอ
อืมคนเฒ่าบอกอ่ะนะเช้าวันตอนมือ สักชีวิตมองเตี้ยงเนี่ยมีแต่วันเนี่ยมันขมอ่ะ คนเฒ่าบอกนะเต็มเต็มบอกก็บอกก็บอกว่าเออบ้านตอนค่ำตลอดเลยอ่ะเป็นอี้อ่ะ
อืม หัวอยู่ที่พันด้วยไหมเนาะ
บอกว่ามันอะไรเกี่ยมเกี่ยมแล้วคนเฒ่าบอกอ้าวก็ทำมาแล้วที่ว่าป่าผักกาดเนี่ยมันก็มาโคมสักเตื้อ
อืม ถ้าหวานตอนเย็นไม่ขมนี่ลองมาลาคิโนหวานดู
อืมเวลาผักกาดผมจะมารักที่นก
อืมเขาก็บอกมาเนาะ อืม
อืมเนาะ
มาเลย เข้าอยู่ไหมพ่อ
อืม
เข้าอยู่ไหม
มามา
เนี่ย
อ่ะ ไม่เต็มที่เลย
เกินคาดนะเนี่ยความอร่อย อืมชอบตรงกระดูกออกอ่ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวเลย
ถ้ามาจบออก ถ้าใช้ดูกว่าแล้วมันกินยาก
เนี่ยมันแท้ๆอย่างเงี้ย
อืม ไม่กินง่ายแล้ว
อืมดังโอ
อืม
ใบนี้ต้องไปแกงเนาะ
เขาก็
อืมใบเป็นไง ไม่ลองชิมใบเลย อืม ใบกลิ่นแรงกว่า ไม่ค่อยหวาน
อืม
ก้านหวาน โอ้ยใบนี่เหมือนวาซาบิเลย <laughs> โอ้ยใบไม่ได้ครับต้นนี้ <laughs> อืมก็ว่าอยู่พ่อไม่ค่อยกินใบ ใบฉุน ก้านหวาน ตังโอมีความขมหน่อยๆเนาะ ไม่ใช่ตังโอ ผักชีบุตร อ๋อเนี่ย
เอา
ผักป้อมผักชี
เอาไป
เหมาะ อร่อยจริง อืม
กินข้าวเริ่มหนาวเลย อืม โอ้โธ่เอา
ตอนเราหั่นเรากลัวมันมันเยอะมันก็ไม่เยอะนะ ที่มาของแกงกระด้างนี่เขาตั้งแกงไว้แล้วก็ลืมเก็บเนาะ <laughs> นั่นพูดเล่นนะที่มาจริงเป็นไงไม่รู้เนาะเขาทำชวนทำกินแล้วก็กินนะ
อืม มาจากสมัยโบราณปู่ย่าตายายหมดเลย
ครับ
ป่าจอกจอกป่านะ
อืม
แล้วก็จอกมือมาเลี้ยงมาเจ้ามากินนะจอกก็ไปจอกห่อนึ่งนะนะไหอ่ะแล้วก็ไปมาย่างวนเตาอ่ะโอ้โหมันหอมขนาดนั้นก็
อืม
อืม สุดยอด
อยากกินอ่ะ อืมข้าวหมดเลยเนี่ย ดีไหม
อืม
อืม โอ้เมื่อเช้าข้าวเหนียวจัดเต็มเลย วันนี้ทั้งวันละ <laughs> อ่ะคราวนี้ช่วงอีกหน่อยนะ ชิ้นหนึ่งไม่พอคุณผู้ชม
อืม
เมื่อกี้ว่าเยอะแล้วอะ
อืมก็
อืม หมุนท้าย อืม อืมเหมาะอืม
อืม
หมุนท้ายอีกหน่อยแล้วกัน นี่ปิดท้ายแล้วครับ แกงกระด้าง
มันก็พริกไทยแล้ว
อืมพริกข้างในยังกระด้างเลยอะน้ำแกงมั้งเนี่ยเนาะกระด้างนะ
อืม
น้ำแกงเข้าไปอยู่พ่อ
อืม
อืม เหมือนกระด้างกระด้างเลย อ่ะ ถาดใจ
กินหน่อย
อืมปิดท้ายหน่อย
น่าเดี๋ยว มันจะหมดอ่ะ
อืมคนคำคนคำปิดท้ายจริงนะครับให้มีใครยอมใครอ่ะ
อืมอืม
อืมไม่ใช่ละ อืม
อืม
มันเป็นกระด้างที่ไม่แข็งครับเหมือนพี่พลอยบอกถ้าเอาคำข้าวร้อนๆจิ้มเข้าไปน้ำซุปมันจะละลายเข้าไปในข้าวเลยวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเกียงกระด้างธรรมชาติเกียงกระด้างคอเปียนะครับมันเหมาะครับ
เหมาะเหมาะ